สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม 2556 ภาพที่ท่านเห็นอยู่หรือชมอยู่ในขณะนี้เป็นภาพของ ดอกเสาวรสกำลังบาน เวลา 12:30 น.ท้องฟ้าแจ่มใส ดอกเสาวรสกำลังเริ่มบาน จะเห็นว่ามีผึ้ง ตัวเล็กๆ เข้ามาช่วยผสมเกสรแล้วก็มานำเอามวลเกสรไป เป็นอาหารของนางพญาผึ้ง นี้ดอกนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะมาดูตอนบานแล้วอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราดูดอกที่บานแล้ว สองดอกนี้กำลังอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวสักพักเราจะมาดู ตอนนี้เราไปดูดอกที่ยังตูมอยู่ดอกอื่นต่อก่อน ดอกนี้ยังไม่บาน จะยังไม่มีผึ้งเข้ามา ดอกข้างเคียงมีแล้ว จะเห็นผึ้งบางตัวมี สีเหลืองๆติดอยู่ที่ขาตรงนั้นเป็น เกสรผึ้ง ผึ้งจะมีน้ำหวานเหนียวๆติดอยู่ที่ขาแล้วก็จะจับเกสรผึ้งเกสรของเสาวรสไป ยังรัง พอดีเราเจอตัวใหญ่นะครับ แมงภู่ตัวนี้เป็นแมงภู่ เราจะเห็นว่าตอนนี้ผึ้งกำลังเก็บ เกสรอยู่ ดอกนี้เริ่มบานแล้วนะครับบานเร็วมากเลยนะครับ สังเกตนะครับ จะมีอยู่จังหวะเดียวที่ดอกบานเร็ว ตอนนี้ถ้าเรามีกล้องความเร็วสูงเราก็จะสามารถถ่าย ให้เห็นว่าดอกบานได้นะครับ ตรงนี้เรา ก็อยู่ประมาณ 1-2 นาทีนะครับกว่าจะบานหมด ครับสำหรับ คลิปของการดูดอกเสาวรสบานก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ท่านใดที่สนใจสิ่งมหัศจรรย์และสมุนไพรแปลกๆก็ติดตามได้ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ